目を覚まして。
ตื่นขึ้นมา
泣いたっていいんだよ。君が不意にそう言ってくれたから、なんだか嬉しくて涙じゃなく笑顔が
支えたのか、
พวกเขาทำได้
世界を。
พวกเขาช่วยโลกใบนี้ไว้
新しい世界だ。
ไม่หรอกน่า พวกเขาให้โลกใหม่กับเรา
とんでもない贈り物だ。
นี่คือของขวัญที่ฉันให้ฉันยกโทษพวกเขา ใช่
私たちにできるのは
นี่คือ
ここまでだよ。
สิ่งที่พวกเราทำได้แล้ว ที่เหลือก็ฝากด้วยนะ
使命
หมายความว่า
果たしたのかな。
พวกเราสำเร็จโฟกัสแล้วสินะ
確かにコクーンは壊れちま
โคคูนจะได้เห็นวันที่ดีกว่าแน่นอน
滅ぼしたことになるのかよ。
ฉันต้องบอกว่าโฟกัสคอมพลีทแล้ว
都合のいい話さ。
อ่ะ อยากจะเชื่อยังไงก็ได้นะ
まるで奇跡だ。
เป็นปาฏิหาริย์จริงๆ ฮะ
印が。
สัญลักษณ์ของผมหายไปแล้วครับ
世界はとても広すぎて
มันก็ง่ายนะ ที่จะสูญเสียเป้าหมายในการ
迷ってしまいがちだけど、諦めてしまわずに
รวบรวมโลก แต่ว่าถ้า
歩き続けてさえいれば。
ไปข้างหน้าแล้วก็จะต้องหาเจอแน่ๆ อ่า แล้วก็มีโชโกโบะอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ จริงเหรอ
ほら。
ไอ้ยดูสิ Serah จริงด้วย ดัชพ่อ สนอ Serah ไม่เป็นไรใช่ไหม อ่า ครับ ไม่เป็นไร
二人は。
พวกเขาไปแล้วใช่ไหม
もう会えないのが運命でも、
ก็คงจะเป็นการจากลาสินะครับ
僕たちは
แต่ว่า
奇跡を起こせる。
พวกเราก็ได้เปลี่ยนแปลงโชคชะตาแล้ว มาน่า
お姉ちゃん。
พี่สาว คิดถึงจังเลย
許してくれ、
Serah
セラ。
พี่ขอโทษนะ โอเคนะ
おいおい、それこっちのセリフさ。
เอ้ย อย่าเพิ่งขอโทษกันเลย พวกเรามีงานแต่งงานนะ
気が早いな。
ฮะ ไม่เสียเวลาเลยนะ อ่ะ จริงด้วยนะ
誓うよ、絶対に幸せにする。
ฉันสัญญาจะทำให้เธอมีความสุข
信じるよ。
อืม เชื่อนายแล้ว
おめでとう。
ยินดีด้วย
My
祈りが誓いになった時、
เมื่อผู้สวดภาวนา
運命を変える希望が生まれる。
กลายเป็นสัญญา แม้แต่โชคชะตาก็ไม่สามารถ
希望という光を胸に
ขวางเขาได้ พวกเราถือแสงแห่งความหวังไว้ในหัวใจของเรา
現実を乗り越えて、
แล้วก็ทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้
私たちは
ตอนนี้พวกเรา
未来へと生きる。
ใช้ชีวิตอยู่ในโลกแห่งใหม่
立ち止まっても忘れそうになっても、何度も何度でも前を向いてゆくと誓うよ。見上げた空、光が差し込んでいる君にまた会える日まで。素直な気持ち、譲れないもの、正直な言葉すべて声にして伝えることができたなら、未来は広がってゆくよ。願い叶えたい夢、届けたい想いすべて、信じ続けることが奇跡を呼んで、未来につながってゆくよ。ずっとずっと見守っていてほしい。 Dear my friend。
โอเคครับ จบ Final Fantasy สิบสาม ก็จริงๆเป็นเกมที่เล่นยากนะ ไม่ง่าย <laughs> แต่ว่าเก็บเวลก็ยังเป็นเรื่องที่ช่วยได้เสมออีกแล้วนะ ถามว่าเกม Final Fantasy สิบสาม เด่นกว่าภาคอื่นยังไง มันเป็นภาคเดียวที่ใช้ระบบการต่อสู้แบบ เอ ที บี นะฮะ ก็คือ Action Time Battle อะไรสักอย่าง ที่ปกติแล้ว แฟนตาซีตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบสอง อ่ะ เขาจะเป็นการต่อสู้แบบ Turn Based ใช่ไหม Turn Based ก็คือผลัดตาตีอะไรอย่างงี้ แต่ว่าภาคเนี้ยจะใช้ระบบเวลาจริงนะ แล้วก็ใช้ Time Gauge ในการกำหนดการโจมตี แล้วก็มันจะมีภาคหลังจากนั้นนะ ภาคสิบสี่ มันจะเป็นแฟนตาซีภาคเดียวที่เป็น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี แล้วก็ภาคสิบห้า เป็นภาคที่เริ่มใช้ระบบ Real Time Battle นะ หรือว่าสู้จริงๆเลย โดยที่ไม่มีเรื่อง turn ไม่มีเรื่องเกจเวลามาช่วย อะไรอย่างเงี้ย ก็คงไม่มีอะไร แล้วก็สาเหตุที่ผมเลือกเล่นภาคนี้ภาคแรกนะ ของ Final Fantasy ทั้งหมด อ่า เพราะว่าการที่มันเป็น เอ ที บี นั่นแหละนะฮะ เป็นระบบ Action Time Battle แล้วผมไม่เคยเล่นเกมที่เป็น เอ ที บี มาก่อน ผมก็อยากรู้ว่า เอ้ย พัฒนาของเกม อาร์ พี จี ที่เป็นเกมเก็บเวลอะ แล้วก็เป็น Turn Based ต่อสู้อะ เขาคิดค้นระบบ เอ ที บี มาได้ยังไงก่อนที่จะเป็นระบบที่เป็น Turn Based จริงๆนะ เอ้ย ไม่ใช่ ระบบที่เป็น Real Time จริงๆ เอ ที บี โอเค เอ ที บี ผมว่ามีข้อเสียเทียบกับ Real Time Battle อยู่ก็คือเราจะต้องรอให้เกจ time มันเต็มก่อนนะ เกจเวลามันเต็มก่อน ถ้าเกจเวลาไม่เต็มเนี่ย มันก็จะโจมตีไม่ได้ถูกไหม แต่ถ้าเป็นระบบเวลาจริง เราก็ควบคุมตัวละครจริงๆเลยนะฮะ ระบบ Real Time Battle เราจะมีอิสระในการควบคุมตัวละครมากกว่า แต่ก็ ก็ถือว่าเป็นข้อดีข้อเสียกันไปเนาะ ซึ่งเอาจริงๆแล้ว Final Fantasy สิบสาม เป็นภาคที่จริงๆก็ไม่ได้ ไม่ได้โดดเด่นอะไรเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับ อ่า ภาคเจ็ด หรือภาคสิบห้า หรือภาคสิบสี่ ที่เป็นออนไลน์ หรืออาจจะเป็นภาคแปด ที่ผมไม่รู้ว่ามันเด่นยังไงนะ เพราะผมไม่ได้รับสปอย Final Fantasy มาขนาดนั้นนะ แล้วก็ภาคที่ผมมีในมืออยู่ก็คือภาคเก้านะ แต่ว่าผมยังไม่ได้เล่น ภาคเก้าเนี่ยเป็น Final Fantasy ภาคที่ตัวเอกมีหางนะฮะ <laughs> ตัวเอกมีหางนั่นแหละ เห็นเขาบอกว่าเป็นภาคที่โมะค่อนข้างที่จะชอบนะครับ แต่เอาจริงๆแล้ว ผมเห็นเพื่อนๆของผมเล่นภาคสิบสี่มากกว่านะครับ ส่วนใหญ่จะเล่นสิบสี่กัน แล้วภาคอื่นอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ นอกจากภาคอื่นก็เป็นเกมในเรื่องปกตินะ ผมอาจจะไม่เห็นคนอื่นเล่น ก็ไม่เป็นไร อ่าฮะ ส่วนเนื้อเรื่องธีมของภาคสิบสามมันเป็นธีมเหล็กนะครับ ผมรู้สึกยังไม่ค่อยถูกโฉลกกับภาคอื่นๆเท่าไหร่ อย่างเช่นภาคสิบสอง ภาคสิบสี่อย่างเนี้ย มันจะเป็นแนวแบบ แต่ผมก็ไม่เคยเล่นจริงๆนะ ภาคอื่นอะ แต่ภาคที่มันใกล้ๆอะ สิบสอง สิบสี่ มันเป็นแนว เขาเรียกว่าอะไร เป็นแนวย้อนยุคอะ เป็นแนวยุคกลางอะ ก็เลย อ่ะ ภาคสิบสามก็มีข้อเด่นอย่างหนึ่งที่ว่ามันเป็นแนวเหล็กนั่นแหละ พอมันเป็นแนวแบบเหล็กแบบดูอะไรทันสมัยนิดนึง มันก็ มันก็จะให้ฟีลลิ่งคล้ายๆกับ คล้ายๆกับสิบห้าหรือเจ็ดแต่เจ็ดมันเป็น steampunk ไม่ค่อยเท่าไหร่อะ ผมว่าสิบสามเนี่ยเป็นแนวแบบ เทคโนโลยีจริงๆนะเป็นแนวไซไฟ ก็เลยเป็นธีมที่ค่อนข้างชอบแล้วก็ ตัวละคร Lightning หรือว่าหญิงแกร่งก็ของเราก็โอเคก็น่ารัก เอาละภาคแรกของผม จบแล้ว น่าจะมี ending เดียวนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ไม่น่าจะมีแบบ bad ending หรืออะไร